ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้สนามค่ายธนะรัชต์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เต็มไปด้วยพลังแห่งความศรัทธา เพราะนี่คือวันทหารราบแห่งชาติ วันที่เราจะได้สดุดีเหล่าทหารกล้า ผู้เป็นแนวหน้าแห่งสมรภูมิ ราชินีแห่งสนามรบ ผมจะพาคุณผู้ชมไปอยู่ในบรรยากาศจริงแบบสดๆทุกมุม พร้อมเล่าความเป็นมาให้ฟังว่าทำไมวันนี้ถึงสำคัญนัก คุณผู้ชมรู้หรือไม่ว่าวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน มีที่มาเกินกว่าที่หลายคนคิดครับ ย้อนไปกว่า หนึ่งร้อย ปีก่อน รัชกาลที่ ห้า พระราชทานธงชัยเฉลิมพล ให้กับกองพันทหารราบเป็นครั้งแรก นั่นคือสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศ ความศรัทธา และความกล้าหาญที่กองทัพถือไว้เหนือสิ่งอื่นใด ธงผืนนี้ไม่ใช่แค่ผืนผ้า แต่คือหัวใจของทหาร เป็นเครื่องหมายว่าพร้อมสู้จนถึงหยดเลือดสุดท้าย เพื่อปกป้องแผ่นดินไทย และตั้งแต่นั้นมาวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน จึงถูกกำหนดให้เป็นวันทหารราบ วันแห่งความภาคภูมิใจของกำลังพลแนวหน้า ที่ได้รับสมัญญานามว่า ราชินีแห่งสนามรบ ปีนี้พิธีจัดขึ้นอย่างสมเกียรติ โดยมีพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาร่วมเป็นเกียรติ และพลเอกสนิทชนกสังขจันทร์ปลัดกระทรวงกลาโหมเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายทหารระดับสูงเข้าร่วมอย่างคับคั่ง พิธีเริ่มต้นด้วยการสวดมนต์ทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษนักรบไทย ตามด้วยการฉายวิดีทัศน์สดุดีทหารกล้าสมรภูมิไทยกัมพูชา ภาพเหตุการณ์การต่อสู้เพื่อปกป้องแผ่นดินทำเอาหลายคนกลั้นน้ำตาไม่อยู่ ก่อนจะยืนไว้อาลัย เพื่อรำลึกถึงผู้ที่เสียสละเลือดเนื้อให้ประเทศไทย คงอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ จากนั้นเข้าสู่ช่วงไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอย พิธีวางพวงมาลาที่อนุสาวรีย์จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์แล้วต่อด้วยการสวนสนามสุดอลังการ เสียงกลองดังสนั่น เสียงฝีเท้าของเหล่าทหารราบกระทบพื้นดังกึกก้อง เป็นภาพที่สะท้อนถึงระเบียบวินัย ความเข้มแข็ง และหัวใจที่พร้อมอุทิศตนเพื่อชาติ คุณผู้ชมครับ เพียงแค่เห็นแถวทหารก้าวไปพร้อมกัน ก็ทำให้หัวใจเต้นแรง รู้สึกได้ทันทีว่ากำลังพลเหล่านี้คือโล่และดาบแห่งผืนแผ่นดินไทยจริงๆ ในงานนี้ยังมีการมอบของที่ระลึกให้แก่นายทหารชั้นนายพลที่เกษียณอายุราชการ รวมถึงผู้บัญชาการทหารบก ยังมอบสัญลักษณ์ทหารราบให้กับกำลังพล ผู้มีผลงานดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อยกย่องความเสียสละและความทุ่มเทอย่างสุดหัวใจ และคำกล่าวสดุดีจากผบทก็ทำให้บรรยากาศยิ่งขนลุก ท่านกล่าวว่า ตลอดระยะเวลาที่ปฏิบัติหน้าที่ ทุกท่านได้แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว เสียสละ และยืนหยัดเพื่อปกป้องชาติ ศาสน์ กษัตริย์อย่างเต็มกำลัง คำพูดนี้คือเกียรติยศที่ทหารทุกคนจะไม่มีวันลืม คุณผู้ชมครับ วันทหารราบไม่ใช่พิธี แต่คือเครื่องเตือนใจให้เราทุกคนระลึกว่า มีคนไทยนับไม่ถ้วนที่ยืนหยัดแนวหน้า เสียสละเลือดเนื้อเพื่อรักษาเอกราชและความสงบสุขของแผ่นดินนี้ วันนี้เราขอสดุดีเหล่าทหารราบ ราชินีแห่งสนามรบ ที่ยังคงเป็นกำลังหลักของกองทัพไทย และเป็นเกราะปกป้องประชาชนมาตลอดหลายยุคหลายสมัย แล้วคุณผู้ชมล่ะ รู้สึกยังไงเมื่อได้ยินคำว่า ราชินีแห่งสนามรบ คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันหน่อยครับ และถ้าอยากติดตามทุกเรื่องราวสุดมันแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ เพราะที่นี่ข่าวจริง เรื่องจริง และอินจนคุณต้องขนลุก